สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษและผู้ที่มีลัคนาเมษทุกท่านนะคะสำหรับท่านใดก็ตามที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ ดวงชะตาของคุณ ผู้ที่เกิดวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคมจะเป็นดวงชะตาของคุณนะคะ คลิปนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครคนใดคนหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นการเปิดดวงภาพรวมเปิดดวงโดยรวม เพราะฉะนั้นประโยคใดที่เป็นประโยคที่ฟังแล้วรู้สึกมีความสุขน้อมรับไปนะคะ ส่วนประโยคใดที่ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจยังไงต้องขออภัยแล้วก็ปล่อยผ่านด้วยนะคะ น้อมรับไปแต่พลังงานที่ดีๆที่หน้าไพ่สื่อให้นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลย ขออนุญาตเริ่มต้นที่ดวงความรักของทุกท่านกันก่อนนะคะ คนที่โสดก่อนนะคะ ความรักของคนโสดในช่วงนี้จะเป็นยังไง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่สำหรับคนโสด พลังงานของคนโสดในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ ความรัก ความรักในช่วงนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัวเราเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ ในช่วงนี้ โอ้โห ถ้าพูดถึงเรื่องของความรักในช่วงนี้ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่จะบอกว่าไม่ได้มีแค่คนเดียวอยากคุยกับคุณ คุณอาจจะมีคนคุยมากกว่า1คนแน่นอน และในที่นี้ใครก็ตามที่เป็นชาวสองราศีเมษที่มาดูนะคะ บอกเลยนะคะว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความคิด มีความฉลาด คล่องแคล่วว่องไว จะบอกว่าในช่วงนี้จะมีความเจ้าชู้นิดๆหน่อยๆตามสไตล์ผู้หญิงล้านลานะคะ ใครที่เป็นชาวสองก็เข้าอกเข้าใจกันนิดนึงเนาะ เพราะเขามีโอกาสเลือกเขาโสดอยู่นะคะ นะสำหรับคนโสดชาวราศีเมษเนี่ยช่วงนี้จะมีใครเข้ามา เดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมกันนะคะ พลังงานของคนโสดราศีเมษนะคะ เปิดได้ในส่วนนี้ไพ่แปดถ้วยจะบอกว่า เป็นพลังงานของคนที่ จะมีความครุ่นคิดหรือหนีปัญหาหลีกหนีปัญหา อาจจะหมายความว่าคนที่มาดีลกับคุณหรือคนที่คุยกับคุณอยู่อะค่ะ รู้สึกว่าช่วงเนี้ยอุ๊ยคุณฮอตเหลือเกิน หรือว่าคุณแบบร้อนแรงเหลือเกินนะ คนคุยเยอะแอบแบบเอ๊ะจะสู้ไหวไหมนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถอดใจไปอะเนาะแต่ใดๆแล้วนะคะ พลังงานหน้าไพ่อะมันค่อนข้างบอกเลยว่าคุณน่ะเป็นคนที่มี choice มีตัวเลือกในช่วงระยะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นยังไงก็ถ้ามีโอกาสได้เลือกก็เลือกไปก่อนเนาะ แล้วจะบอกว่าใครก็ตามที่ดีลกับคนที่เกิดราศีเมษในช่วงนี้ต้องเข้าใจเขาในส่วนของ energy ที่เขามีในช่วงนี้ด้วยนะคะ อารมณ์อาจจะแปรปรวนนิดนึงเนาะ อาจจะหายไปบ้าง หรือว่าจะกลับมาใหม่บ้างอันนี้ จะบอกว่ามันเป็นปกติของเขาเลยในช่วงนี้นะคะ นะชาวราศีเมษช่วงนี้ใครเข้าหาคุณ หรือคุณเข้าหาใคร ไพ่สองดาบค่ะ คนที่เข้าหาคุณเนี่ยจะเป็นคนที่จะบอกว่าบุคลิกหรือลักษณะของเขาอะค่ะ เขาจะเป็นคนที่นิ่งเงียบ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง แล้วตัวคุณน่ะจะชอบความท้าทายในการที่จะเข้าไปจีบ <laughs> นะ คุณจะชอบในความนิ่งเงียบของเขา คุณรู้สึกตื่นเต้น คุณรู้สึกดีเวลาแบบโอ้เขาหายไปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันได้ลุ้นนะใช่ไหมทีเนี้ยด้วยโมเมนต์ของไพ่อะค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าพลังงานหน้าไพ่มันไปโฟกัสคนที่เกิดในราศีกันนะ1เลยค่ะ ราศีกัน 2 ราศีเมถุน 3 ราศีสิงห์และ 4 ราศีธนูนะคะ ราศีกันกับธนูมาเยอะมากช่วงนี้เธอฮอตหรือยังไง <laughs> อ่ะยังไงแล้วคนโสดในช่วงระยะนี้นะคะ ก็ เพาๆเรื่องเจ้าชู้ลงหน่อยเนาะโอเคนะคะนะเราไปต่อกันที่คนที่สถานะไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ สำหรับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนหรือว่าคนคุยในช่วงระยะนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่ให้ทุกท่านนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่นะคะ คนที่สถานะไม่ชัดเจนในช่วงนี้โอ้โห คุณเจอประสบการณ์ที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยเนาะเกี่ยวกับเรื่องของความรักในครั้งนี้อ่ะ คุณคิดค่ะ คุณคิดเยอะคิดมากแล้วก็ รู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียว รู้สึกว่าความรักครั้งนี้เหมือนเป็นความรักที่ คุณไม่สามารถแบบจับต้องเขาได้เลยอะเหมือนมันเป็นโมเมนต์ที่แบบโอ้ต้องจะกลับไปเจอแบบโมเมนต์เดิมๆอีกแล้วหรอผิดหวังอีกแล้วหรอฉันเปิดใจทั้งทีทำไมฉันต้องแบบรู้สึกแบบไม่ดีเลยรู้สึก แย่จังเลยซึ่งจะบอกว่าในส่วนนี้เหมือนคุณคิดไปก่อนนะ เหมือนคุณคิดไปก่อนนะเพราะว่าอะไรมาดูกันนะเพราะว่าอะไรมาดูกันโอ้ เอาจริงๆอ่ะคุณเอาอารมณ์ตัวเองเป็นหลักนะเอาความรู้สึกและอารมณ์ของตัวเองเป็นหลักนะ ไพ่ควีนดาบเนี่ยจะบอกว่าเป็นไพ่ที่ ค่อนข้างที่จะมั่นคงและมีความเป็นตัวของตัวเองสูงเนี่ยตัวคุณเนี่ยในช่วงเนี้ยอยากจะให้คุณลดพลังงานหรืออะไรก็ตามนี่ <coughs> ขออภัยค่ะมันเป็นพลังงานลบในตัวคุณลงบ้างเนาะบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะคิดไปเองเออเองก็ได้เรื่องของความทุกข์ที่คุณกำลังกำอยู่นะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าคนคนนั้นเพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณในตอนนี้ก็คือคุณคือคนที่ดีที่สุดนะคุณคือ the best คุณคือที่ ปรึกษาหรือคุณคือคนที่สำคัญในชีวิตเขาคนหนึ่งเลยเขารู้สึกดีกับคุณนะเพราะฉะนั้นคุณอย่ารีบแบบตัดสินใจอะไรในตอนนี้นะการที่คุณ จะ คุย จะตกลงปรงใจกับใครก็ตามเนาะ พยายามใช้เวลานิดหนึ่งสำหรับคนคุยนะคะใช้เวลานิดหนึ่งบางทีอ่ะเขาอาจจะไม่พร้อมก็ได้แต่ว่าเขายังเห็นคุณเป็น number one อยู่นะคุณคือคนที่ดีค่ะคุณคือคนที่เขาอยากจะสานสัมพันธ์ต่อแค่บางครั้งในช่วงระยะนี้นะคะเขามีความรู้สึกว่าอารมณ์ของคุณอ่ะมันยังไม่ได้เขาก็เลยอาจจะหายไปในช่วงระยะหนึ่งก็ได้หรือในช่วงนี้คนที่ มีเรื่องที่ไม่สบายใจอยู่ในช่วงนี้เขาก็ รู้สึกว่าคุณน่ะมีพลังงานลบเขาก็เลยแค่ไม่อยากเข้าใกล้เท่านั้นเองกลัวจะทะเลาะกัน กลัวจะทะเลาะแล้วก็ปิดกั้นไปแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้คุณสบายใจได้นะคะพลังงานในส่วนนี้จะบอกว่ามันก็ยังอยู่ในส่วนของคนที่เกิดราศีกันอยู่และคนที่เกิดในราศีสิงห์อยู่แล้วก็ยังมีราศีธนูอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ดีลกับคนที่3ราศีนี้นะอยากจะให้ลองนะคะลองทบทวนดูว่าใช่ในส่วนที่โบสื่อสารอยู่หรือเปล่านะคะอ่ะโอเคนะคะต่อไปนะคะสถานะต่อไปนะคะ
ระยะนี้
คนนี้พลังงานของคนที่มีคู่ในช่วงนี้จะ happy ending กันไหมเอ่ยไปเรามาฟังไปพร้อมๆกันนะคะพลังงานของคนมีคู่ในช่วงนี้เป็นอย่างไร ว้าวไพ่สองเหรียญขึ้นวางแผนอะไรกันอยู่เอ่ยไปเราไปต่อ ว้าว ช่วงนี้มีใครคนใดคนหนึ่งนะแอบซุกแอบซ่อนอะไรไว้หรือเปล่าระวังเวรกรรมนะคะตามทันนะระวังเขารู้เขาจับได้เดี๋ยวมีปัญหานะคะนะต่อไปอุ้ย อ่ะถ้าพูดถึง energy ที่ดีๆนะเกี่ยวกับหน้าไพ่อันนี้นะคะหน้าไพ่3ใบเนี่ยเขากำลังบอกว่าคุณจะมีการวางแผนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินร่วมกันนะอาจจะมีการร่วมหุ้นลงทุนนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้สถานะทางการเงินมันคล่องตัวขึ้นนะคะความรักก็มันขับเคลื่อนด้วยเงินเงินก็ขับเคลื่อนด้วยความรักเพราะฉะนั้นไม่แปลกค่ะที่คุณทั้งคู่จะโฟกัสไปด้านเดียวกันนั่นก็คือเรื่องของการเงินนะคะช่วงระยะนี้ก็เลยรู้สึกว่า energy เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์อะค่ะมันก็แปรปรวนนิดนึงอาจจะมีทะเลาะกันบ้างไฟกันบ้างแต่จริงๆแล้วคุณระวังนะระวังลูกจะดกนะราศีเมษนะ <laughs> ระวังลูกดกนะคะนะจริงๆแล้วเรื่องของความรักอะช่วงระยะนี้คนที่แบบว่าเป็นแฟนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ระวังคนที่เข้ามาหาคุณแล้วทำให้เราแบบรู้สึกลุ่มหลงนะรู้สึกลุ่มหลงอยากทำผิดศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ยก็เบรกตัวเองไว้นิดนึงนะเพราะว่าดวงของเรามีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาในลักษณะของชู้สาวด้วยนะแต่ใดๆแล้วคนสองทั้งหลายค่ะไม่ต้องกังวลไปเพราะว่าชาวราศีเมษอะค่ะเขา ไม่ได้อยากมีความรักที่ต้องจบลงด้วยมือที่3เพราะเขาเคยเจอประสบการณ์พวกนี้มาก่อนหรือไม่อยากจะมีประสบการณ์แบบนี้เลยเรื่องของการจบความสัมพันธ์เพราะมือที่3เพราะฉะนั้นใครที่เป็นชาว2ก็ไม่ต้องกังวลนะคะส่วนใครก็ตามที่เป็นชาวราศีเมษยังไงช่วงนี้ก็ระมัดระวังตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลที่3เท่านั้นเองนะคะนะอ่ะต่อไปนะคะเรามาดูเรื่องของการงานกันบ้างนะคะการงานของชาวราศีเมษจะเป็นยังไงในช่วงระยะ ขอให้ทุกคนโชคดีและดวงดีดวงเปิดนะคะนะการงานของคุณในช่วงระยะนี้ค่ะว้าว The Devil ขึ้นนะคะ The Devil ขึ้นว้าว The Devil เนี่ยจะบอกว่ามันเป็นไพ่ที่ดีนะมองเหมือนมันเป็นไพ่แบบไม่โอเคแต่ว่ามันโอเคมากๆเลย <laughs> นะแต่ว่ามันโอเคมากๆเลยนะต่อไปนะคะว้าวไพ่หนึ่งถ้วย นะ ดี สั้นๆเลยดี จะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นนะคะจะได้ขยับขยายเกี่ยวกับการทำงานซึ่งในส่วนนี้ขออนุญาตพูดเป็นไหนๆฟังละกันนะ การเงินของคุณในช่วงระยะนี้มันส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานของคุณมากๆเลยคุณอาจจะได้รับโบนัส อาจจะได้รับค่าตอบแทนที่สูงขึ้นอาจจะได้รับ เงิน จากการทำงานที่มากขึ้น หรือใครที่แบบเป็นเซลล์อยู่อะไรในช่วงนี้เสน่ห์จะแรงมากใครที่เป็นคนขายของเนาะเป็นนักขายตัวยงทำงานออนไลน์หรือใดๆก็ตามช่วงนี้เสน่ห์แรงมากเลย ลูกค้าแบบเมตตามากและที่สำคัญจะบอกว่ามีเมตตามหาเสน่ห์ คนที่แบบจะต้องมีเมตตามหาเสน่ห์ต้องเป็นคนที่แบบคุยเก่งเจรจาเก่งหรืออาจจะแบบนั่งๆอยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบ คนแบบโยนงานมาให้อย่างงี้ก็มีนะ หรือว่าแบบคุยกันไปคุยกันมาเอ๊ะถูกโฉลกถูกชะตาถูกใจกันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็ดีลงานกันต่ออย่างนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะเทียนดับไปแล้ว <laughs> เทียนดับไปแล้วรุนแรงพลังงานคุณรุนแรงมากเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องงานมีโอกาสที่จะได้คนมาอุปถัมภ์ค่อนข้างสูงอย่างเงี้ยยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะขอให้ได้ยอดปังๆกันไปเลยนะคะอ่ะต่อไปที่เรื่องของโชคลาภกันบ้างบอกว่าหลายๆคนรอคอยมาเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะอ่ะขออนุญาตเปิดไพ่โชคลาภให้กับทุกท่านให้กับทุกคนผู้ที่เกิดในราศีเมษและลัคนาเมษกันนะคะนะยังไงแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากข้อหัวใจกันไว้ด้วยที่สำคัญเลยใครอยากจะดูเป็นการส่วนตัวนะคะแอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยนะคะ จะบอกว่า คนที่เข้ามาดูดวงส่วนตัวกับโบเนี่ย โบจะใช้เพิ่มเติมก็คือวันเดือนปีเกิดนะคะเพื่อที่จะได้รู้เพิ่มเติมด้วยว่าคุณเป็นลูกหลานสายยานบารมีของเทพองค์ใดเราจะแนะนำวิธีการปรับแก้แล้วก็แนะนำศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยในการปรับแก้เรื่องราวต่างๆในชีวิตด้วยเผื่อคุณที่มาดูเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภแล้วเอ้ย อยากจะได้อะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะเข้ามาดูดวงส่วนตัวกับโบได้นะคะอ่ะเริ่มกันเลยค่ะโชคลาภของชาวราศีเมษในเดือนเมษายนนี้ค่ะ ขออนุญาตเปิดไพ่ใบแรกนะคะว้าว ว้าว ธรรมดาซะที่ไหนล่ะ จะบอกว่าบุญใดๆที่คุณได้ทำ และจะบอกว่าโฟกัสไปที่ไหนรู้ไหม โฟกัสไปที่ไหนรู้ไหม ท้าวเวสสุวรรณโบเชื่อว่าในระยะเวลา30 วันที่ผ่านมาเนี่ยคุณต้องได้ไปณสถานที่ที่มีองค์ปู่เวสสุวรรณแน่นอน แน่นอน 100% นะถ้าใช่คอมเมนต์ขึ้นมาบอกกันหน่อยนะเล็บอาจจะไม่ได้สวยนะเพราะว่า ยังไม่ได้ไปทำ <laughs> ไม่ได้ไปทำนานมากแล้วเพราะว่าไม่มีเวลามัวแต่อัดคลิปเอ่ยทำนู่นทำนี่เอ่ยทำงานประจำด้วยเนาะมันก็จะแบบว่าไม่ค่อยมีเวลานิดนึงอ่ะไพ่ใบที่2นะคะบอกเกี่ยวกับเรื่องของสถานะทางการเงินก่อนหน้านี้อาจจะสะบักสะบอมนิดนึงเนาะมันจะมีเรื่องทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมาก่อนหน้านี้เลยทำให้เราต้องไปอาศัยไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งจะบอกว่าในส่วนนี้ จะเห็นผลไหมจะต้องทำอย่างไรต่อขออนุญาตเปิดหน้าไพ่เพิ่มเติม มันอาจจะเป็นเรื่องที่ตัวคุณเองอาจจะไม่เชื่อนะคะอาจจะกังวลอยู่ อาจจะไม่เชื่อ ว่าสิ่งที่มองไม่เห็นท่านมีอยู่จริง อาจจะไม่เชื่อว่าสิ่งที่มองไม่เห็นท่านมีอยู่จริงแต่รู้ไหมว่าท่านกำลังรอ ให้พรคุณอยู่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ คุณรู้สึกหมดศรัทธากับสิ่งที่มองไม่เห็นหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงระยะนี้คุณมีความรู้สึกหมดศรัทธาแต่ใดๆแล้วท่านอยู่กับคุณอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของโชคลาภไปเปิดดวงไปฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานสายยานบารมีของท้าวเวสให้เป็นกิจจลักษณะนะคะในส่วนนี้อาจจะไม่ใช่แค่ท้าวเวสสุวรรณอย่างเดียวแต่ไพ่มันขึ้นไปเกี่ยวกับองค์เทพที่เป็นบุรุษเพศนะคะอาจจะเป็นพระศิวะนะคะองค์ปู่เวสสุวรรณ หรือว่าองค์พ่อแก่องค์บรมครูอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นมันสามารถแยกไปอีกว่าดวงชะตาของคุณเป็นลูกหลานสายยานบารมีของเทพท่านใดนะคะของเทพองค์ใดโดยการรู้ด้วยวันเดือนปีเกิดแล้วก็เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาดูดวงส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเพิ่มเติมก็ทักส่วนตัวมาหาโบได้นะคะช่วงระยะนี้นะคะมีเกณฑ์มีโชคลาภกับสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแต่คุณต้องเปิดกันต้องไม่ปิดกั้น ต้องมีศรัทธาแล้วต้องเปิดใจเท่านั้นนะคะถึงจะสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภค่ะยังไงก็ขอให้ทุกท่านดวงดีดวงเปิดนะคะนะต่อไปค่ะเรามาพูดถึงเรื่องของสุขภาพของชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะในช่วงระยะนี้มาเรามาดูกันว่าคุณมีเกณฑ์จะต้องระมัดระวังในส่วนใดหรือเปล่าขออนุญาตเปิดไพ่ ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะไพ่ขึ้นแบบนี้แล้วนะอ่ะเพิ่มเติมนิดนึง ไพ่บอกว่าการเดินทางไปเจอญาติผู้ใหญ่ไปนู่นไปนี่ไปสังสรรค์ไปเฮฮาปาร์ตี้อะไรในช่วงระยะนี้นะคะอยากให้คุณระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ย ระวังแค่เรื่องแบบ เมาไม่ขับเหมือนไพ่มันบอกประมาณเนี้ย เหมือนแบบไปกินไปเมาใช้จ่ายเงินเยอะแยะไปกินไปเมาแล้วแบบว่ามันเกี่ยวกับเรื่องสังสรรค์นะระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางแค่นั้นแหละ การเดินทางอุบัติเหตุระวังประมาณนี้เพราะว่าเหมือนเราแบบ ไปสังสรรค์จนลืมตัวสังสรรค์จนแบบว่าไปใช้จ่ายเงินจนแบบว่ากังวลเครียดไปหมดแล้วก็แบบกลับมาอาจจะมีโมเมนต์แบบว่าต้องมานั่งแบบเครียดปวดหัวนู่นนั่นนี่แล้วก็เรื่องของการเดินทางอะค่ะไปปาร์ตี้เฮฮาปาร์ตี้กันก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแค่นั้นเองนะการระมัดระวังอะอย่างที่บอกอะ ทุกคนดูเป็น guideline นะเพราะว่า หน้าไพ่อะ มันก็เตือนมาในส่วนนี้ถ้าเราระมัดระวังตัวมันก็อีกส่วนหนึ่งเนาะก็อย่างที่บอกอะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณท้าวเวสสุวรรณอย่างเงี้ย พกติดตัวนะท้าวเวสสุวรรณพกติดตัวไว้นะคะเพื่อความสบายใจท่านจะได้คุ้มครองเรานะคะยังไงแล้วนะคะสำหรับชาวราศีเมษทุกท่านนะคะท่านใดที่ต้องการบูชาเครื่องรางหรือของมงคลนะคะเกี่ยวกับองค์ปู่เวสสุวรรณนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์บูชากำไลข้อมือนะคะหรือแผ่นทองหรือเครื่องรางอื่นๆที่เกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณสามารถทักส่วนตัวมหาโบได้หรือเข้าไปที่ Facebook Fanpage พลิกชีวิตคิดบวก by โบนะคะหรือเข้าไปกดติดตามเพิ่มเติมกันได้ที่ Facebook Fanpage พลิกชีวิตคิดบวก by โบแล้วก็ช่อง TikTok พลิกชีวิตคิดบวก by โบนะคะในส่วนนี้เราจะมีการวิเคราะห์ตัวเลขวันที่เกิดนู่นนั่นนี่ให้ความรู้คุณเพิ่มเติมกันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นฝากกดติดตามกันไว้ด้วยและถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe ช่องของโบไว้และกดถูกใจคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านค่ะ